ดูเหมือนกับมีกระแสในประเทศว่าต้องรีบวิ่งเข้าใส่ต้องวิ่งเข้าหาต้องวิ่งเข้าไปประจบใช่ไหมครับ กระแสเป็นอย่างนั้นเลยทำไมไม่วิ่งเข้าหาวิ่งเข้าใส่วิ่งเข้าประจบก่อนวันที่สองเมษายนทุกประเทศที่วิ่งเข้าไปหาทรัมป์ ทำไม่สำเร็จเลย ในความเห็นของผมเนี่ยแล้วเราจะไปเปลืองตัวทำไม แล้วจะไป
อือฮึ
แจกลดแลกแจกแถมอย่างเขมรอย่างเวียดนามไปทำไม เพราะว่าลดไปแล้วเขาก็จะอุบเอาไปเลย แล้วเขายังไม่ตอบสนองอะไรพวกคุณเลย ต้องรับความจริงว่าโลกเปลี่ยนไปแล้วทรัมป์ทำให้โลกเปลี่ยนไปแล้วอเมริกาเปลี่ยนไปแล้วคุณจะกลับไปอยู่อย่างเดิมไม่ได้
อืม
คุณจะหวังลมๆแล้งๆได้นะครับ แต่ไปไม่ได้หรอกอย่าหวังว่าจะกลับไปในโลกแบบเดิมที่เราขายของไปที่อเมริกาได้ หกหมื่นสามพัน ล้านเหรียญแล้วเกินดุลได้ สี่หมื่นห้าพัน โลกนี้ไม่ไม่กลับมาแล้ว ระหว่างเนี้ยมันจะเจ็บปวดไงถ้าคุณยังไปหวังลมๆแล้งๆว่าจะกลับไปเหมือนเดิมได้ คือนึกออกไหมถ้าเวลามันผ่านไปตั้งสามปีกว่าเนี่ยคุณไปหาทางทำมาหากินแบบอื่นไม่ดีกว่าเลยจะมานั่งรอหวังว่าจะรอเขาให้ทาน ไหวเหรอ อีกสามปีครึ่ง
อืม
ถึงจุดหนึ่งเนี่ยทุกคนต้องผมคิดว่าต้องประเมินสถานะจริงๆว่าโอเค
ค่ะ
อเมริกาเป็นประเทศที่เราจะไว้วางใจที่จะ ดำเนินความสัมพันธ์ที่มีเสถียรภาพและคาดการณ์ได้ หรือเปล่า
อืม
นึกออกไหมส่วนตัวคนเราเนี่ยเราคบกันเองเนี่ยเราคบกันแล้ว ถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง เราไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนต่อวันต่อวันเนี่ยมันไหวเหรอ
อืม อืม แล้วแนวทางของ ของเราซึ่งตัวเล็ก ๆ แบบเนี้ย น่า น่าจะ น่าจะทำยังไงได้บ้างคะอาจารย์คะ
โอเค ดูเหมือนกับมีกระแสในประเทศว่าต้องรีบวิ่งเข้าใส่ต้องวิ่งเข้าหาต้องวิ่งเข้าไปประจบใช่ไหมครับ กระแสเป็นอย่างนั้นเลยทำไมไม่วิ่งเข้าหาวิ่งเข้าใส่วิ่งเข้าประจบ เอ่อ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ ตอนทรัมป์หนึ่ง ชินโซอาเบะวิ่งเข้าหาวิ่งเข้ากระจกสำเร็จ ครับตอนทรัมป์สองสังเกตว่าพอโดนเปรี้ยงครั้งแรกคนที่โดนครั้งแรกคือแคนาดากับเม็กซิโก นายกรัฐมนตรีทรูโดรีบบินไปหาวิ่งเข้าหาวิ่งเข้าไปจบ ไม่สำเร็จ
อืม
ยุโรปก็พยายามวิ่งเข้าไปคุยก็ไม่สำเร็จ ก่อนวันที่สองเมษายนทุกประเทศที่วิ่งเข้าไปหาทรัมป์ ทำไม่สำเร็จเลย ในความเห็นของผมเนี่ยแล้วเราจะไปเปลืองตัวทำไม แล้วจะไป
อือฮึ
แจกลดแลกแจกแถมอย่างเขมรอย่างเวียดนามไปทำไม เพราะว่าลดไปแล้วเขาก็จะอุบเอาไปเลย แล้วเขายังไม่ตอบสนองอะไรพวกคุณเลย
อืม
นะครับถามว่ามันอึดอัดไหมมันจะส่งผลกระทบไม่ส่งสิครับ แต่ทรัมป์สอง เปลี่ยนไปแล้ว ทรัมป์สองเปลี่ยนไปแล้ว และทุกประเทศที่วิ่งเข้าไปเจรจา ทุกประเทศตอนนี้ที่วิ่งเข้าไปเจรจากับทรัมป์ หวังว่าจะกลับไปอยู่สมัยก่อนทรัมป์สอง คือหวังว่าภาษีจะเหลือศูนย์เหมือนเดิม นึกออกไหมเราหวังว่าชีวิตจะกลับไปเหมือนเดิม กลับไปเหมือนสมัยก่อน ซึ่ง ถ้ามานั่งวิเคราะห์ดีๆ ซึ่งตอนที่ผมเป็นที่ปรึกษาของคณะทำงานที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้ไทยเราหาทางว่าเราจะทำยังไงกับอเมริกาเนี่ย เราฟันธงไปเลยว่า ต้องรับความจริงว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว ทรัมป์ทำให้โลกเปลี่ยนไปแล้ว อเมริกาเปลี่ยนไปแล้ว คุณจะกลับไปอยู่อย่างเดิมไม่ได้
อืม
คุณจะหวังลมๆแล้งๆได้นะครับ แต่ไปไม่ได้หรอก ไปไม่ได้หรอก
อืม
สังเกตว่าวันที่สองเมษายนเนี่ย เขาเก็บภาษีขั้นต่ำกับทุกประเทศหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศในโลก สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก่อนทรัมป์หนึ่งเนี่ย ก่อนก่อนทรัมป์สองเนี่ย ภาษีของอเมริกาอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เขาขึ้นภาษีกับทั่วโลกไปห้าเท่า ไปห้าเท่า ซึ่งก็ที่อเมริกามันมีโจ๊กที่เล่าให้ฟังใช่ไหมมันมีโจ๊กว่าในหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศเนี่ยมีอยู่สองเกาะ ของของออสเตรเลียที่อยู่ใกล้แอนตาร์กติกาซึ่งไม่มีคนสักคนเดียวมีแต่เพนกวินก็เก็บภาษีสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
คือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วไงครับ อย่าหวังว่าจะกลับไปในโลกแบบเดิมที่เราขายของไปที่อเมริกาได้ หกหมื่นสามพัน ล้านเหรียญแล้วเกินดุลได้ สี่หมื่นห้าพัน โลกนี้ไม่ไม่กลับมาแล้ว ไม่กลับมาแล้ว
อืม
อย่างดีที่สุดถ้าดูจากตอนนี้คิดเข้าข้างใจสุดๆก็คือ เราโดนเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ทั้งทั้งที่ปัจจุบันเนี่ย ภาษีศุลกากรที่เราเก็บเก็บอเมริกาโดยเฉลี่ย จากตัวเลขของอเมริกาเองคือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ฉะนั้น ทำใจได้เลยว่าทั้งโลกทุกคนเนี่ย จะต้องปรับความสัมพันธ์กับอเมริกา ต้องปรับความสัมพันธ์กับอเมริกาแล้วอย่าหวังว่าจะกลับไปอยู่แบบเดิมๆ เพราะว่าเขาไม่ยอม
อืม
เขาไม่ยอม
อืม
คุณจะดิ้นรนยังไงจะไปประจบประแจงยังไง
อืม
ผมคิดว่าก็ไม่สำเร็จ
อืม ค่ะ
นะ
อืมเขามองกันว่าคุณน้องถามแกก็เป็นนักการเมืองคนหนึ่งนะอาจารย์เข้ามาแป๊บๆเดี๋ยวก็เลือกตั้งกลางเทอมแล้วเดี๋ยวก็หมดวาระออกแล้วนโยบายมันก็อาจจะกลับไปเหมือนเดิมไหมคะอาจารย์หรือคิดว่ารอบนี้เนี่ย เราบอกได้เลยว่ามันเปลี่ยนไปแล้วมันจะไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิม ก็คือเขาจะไม่มีการขาดดุลแล้วเขาจะต้องเกินคือต้องสมดุลกับประเทศอื่นไหมคะอาจารย์
มันอาจจะกลับมาบ้างหลังจากทรัมป์อยู่ไปอีกสามปี ไม่ใช่สิอีกสามปีครึ่งสิเขาเพิ่งเข้ามาอยู่ได้แค่สามสี่เดือนเองอะ ใช่ป่ะ ระหว่างเนี้ยมันจะเจ็บปวดไงถ้าคุณยังไปหวังลมๆแล้งๆว่าจะกลับไปเหมือนเดิมได้ คือนึกออกไหมถ้าเวลามันผ่านไปตั้งสามปีกว่าเนี่ยคุณไปหาทางทำมาหากินแบบอื่นไม่ดีกว่าเลยจะมานั่งรอหวังว่าจะรอเขาให้ทาน ไหวเหรอ อีกสามปีครึ่ง
อืม อืม
นะครับไม่ได้บอกว่าง่ายนะคือยากลำบากทุกประเทศลำบากหมดเลยแล้วดีไม่ดีอเมริกาเองก็ลำบากเพราะว่าที่เจมี่ไดมอนด์เขากลัวจริงๆเขาก็กลัวว่าเศรษฐกิจอเมริกาเองแหละจะเข้าสู่ภาวะถดถอย ใช่ไหมครับ
อืม
แต่คือพูดกันจริงๆเลยนะพูดกันจริงๆเลยนะอย่า ไปหวังว่ามันจะมี มหัศจรรย์ ที่
อืม
ทุกอย่างจะกลับไปอยู่สมัยก่อน ที่ทรัมป์เขาจะขึ้นภาษีเมื่อวันที่สองเมษายนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็มีข่าวลือนะอาจารย์ว่าเขาจะยืดไป เก้าสิบ วัน คุณโดนัลด์ทรัมป์ก็รีบให้ออกมาปฏิเสธบอกว่าไม่จริง อันนั้นเป็นข่าวลือ เนื่องจากว่ามันมีทั้งประชาชนในประเทศเขาประท้วง แล้วก็บรรดานักธุรกิจทั้งหลายก็อาจจะมีนายทุนของ คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ออกมาไม่เห็นด้วยอย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่ามันจะทำให้ทุบทำลายเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาซะเองเนี่ย ก็เลยคาดหวังว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่คุณโดนัลด์ทรัมป์อาจจะถอยหรืออาจจะผ่อนก็ได้
คุณเนาสมมุติว่าข่าวลือเป็นจริงคุณเนาจะอยากจะพะงาบพะงาบอยู่ไปเก้าสิบวันแล้วไม่รู้ว่าหลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้นเหรอ ชีวิตเราจะเป็นอย่างนั้นเหรอ รอให้ทรัมป์เขาเออให้คุณสิบห้าวันทีสี่สิบวันทีเก้าสิบวันทีเหรอ มันมันไม่ใช่ไงครับคือถึงจุดหนึ่งเนี่ยทุกคนต้องผมคิดว่าต้องประเมินสถานะจริงๆว่าโอเค
ค่ะ
อเมริกาเป็นประเทศที่เราจะไว้วางใจที่จะ ดำเนินความสัมพันธ์ที่มีเสถียรภาพและคาดการณ์ได้ หรือเปล่า
อืม ค่ะ
นึกออกไหมส่วนตัวคนเราเนี่ยเราคบกันเองเนี่ยเราคบกันแล้ว ถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง เราไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนต่อวันต่อวันเนี่ยมันไหวเหรอ
อืม อืม
คุณคุณเราคบเหรอ
อืม ค่ะ ไว้ใจไม่ได้นะอาจารย์
คือคือไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงไงอยู่ๆอยู่ๆเขาบอกโอเคจะเก็บภาษี
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกสิบเปอร์เซ็นต์
อะฮะ อืม
ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวอีกสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วพอเราหือขึ้นมาเขาบอกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้สังเกตนะจีนเขาเขานิ่งเลยบอกโอเค
อืม
คุณทำไงผมก็ทำอย่างนั้นผมผมนิ่ง
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับ
โอ้ ค่ะ อา อาจารย์คะ แล้วอย่างกรณีของจีนกับสหรัฐอเมริกานี่ คือเขาก็จะแบบเกทับกันไปแบบนี้ได้เรื่อยๆ จนกระทั่งแบบว่าไม่ต้องค้าขายกันแล้ว เลิก ๆ กันไปเสีย
ไม่ไม่ใช่นะครับคือคือไม่ไม่ใช่นะครับคือ
จะจะไปสู่หนทางนั้นหรือเปล่าคะ
เอ่อทรัมป์เนี่ยจะเป็นคนที่ต้องการที่จะหักจีนให้ได้ จะต้องคือทรัมป์เขาต้องการให้ทุกคนวิ่งเข้าหา เขาถึงทวีตว่าเนี่ยมีตั้งห้าสิบประเทศที่ผู้นำวิ่งเข้าหา
อืม
ใช่ไหมครับแล้วจะได้ทุกคนจะได้รู้ว่าเขาคือจักรพรรดิและทุกคนเนี่ยต้องมาเป็นเมืองขึ้นมาหาเขาใช่ไหมเซนส์เป็นอย่างนั้นหมดเลย
อืม ใช่
นายกโมดีของอินเดียบินเข้าไปหา นายกซาเมอร์ของอังกฤษบินไปหา นายกอิชิบะของญี่ปุ่นบินเข้าไปหา เขาชอบ จีนเขาไม่ทำ เขาไม่ทำนะครับ เขาไม่เขาไม่ยอม คราวนี้ ต้องถามว่าแนวทาง แท็กติก กลยุทธ์ของแต่แต่ของแต่ละคนเป็นยังไง กลยุทธ์ของทรัมป์เนี่ยคือเขาถือว่าถ้าเขาใหญ่กว่า เขาจะบี้คนที่สู้ไม่ได้ให้มากที่สุด ยิ่งเขามีไพ่เยอะ เขายิ่งบี้เราเยอะที่สุด ฉะนั้นตอนที่ทรัมป์เถียงกับประธานาธิบดีซอเลนสกี้ของยูเครน ได้ยินไหมทรัมป์พูดบอกว่า you don't have the cards
อะฮะ
เฮ้ยเอ็งไม่มีไพ่ อย่ามาซ่า
อืม อืม
ทรัมป์ก็คิดว่าเขามีไพ่นะครับ แล้วเขานึกว่าเขามีไพ่เหนือจีนแล้วก็เหนือยุโรป เขาก็บี้ จีนไม่ยอม ยุโรปเริ่มจะไม่ยอม เขาโกรธ เพราะเขานึกว่าไพ่เขาเหนือกว่า
อืม
ครับไอ้นี่คือ tactic ของทรัมป์ tactic ของจีน
อืม
ซึ่งผมเอ่อผมวิเคราะห์อย่างนี้ tactic ของจีนคือ tactic ซึ่งคิดง่ายๆเลยเรียกว่า tit for tat
อืม
tit for tat แปลว่าคุณทำดีมาเราก็ทำดีไป คุณร้ายมาเราก็ร้ายกลับครับ จีนเขาทำถ้าถ้าถ้าดูสังเกตวิธีของเขาคือแบบนั้น เขาอยากเจรจานะเพราะว่าเทคเพราะว่าไอ้ไอ้ tit for tat เนี่ยมันจะมีสมมติฐานว่าเขาจีนเขาจะบอกว่าโอเคเขาจะมาดีนะ ถ้าอเมริกาตอบสนองดีก็ดีกันไปเรื่อยๆ เกมก็จะเป็นเกม tit for tat ก็คือดีมาดีไปดีมาดีไป แต่ถ้าจีนเขาดีด้วย คือขอเจรจาด้วย แล้วทรัมป์ทำแบบนี้ คือทำไม่ดีกับเขา เขาทำไม่ดีกลับทันที ทรัมป์ทำไม่ดีต่อไป เขาทำไม่ดีกลับทันที ฉะนั้นจีนเขาจะไม่ยอมเหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เขากำลังไม่ดีมาไม่ดีไปกันอยู่นะครับ แล้วท่าทีของจีนเนี่ยคือชัดเจนว่ายุทธศาสตร์ของเขาคือ tit for tat ซึ่งอีกประเทศหนึ่งที่ใช้ยุทธศาสตร์นี้คืออิสราเอล
อืม
ถูกฮามาสติ้งถูกฮามาสทัดมาทีหนึ่งเขาก็จะตีกลับทุกทียุจะสังเกตนะครับ
อืม
อิสราเอลเนี่ยโดน
อืม
ทุกครั้งก็ตีกลับทุกครั้งไม่มีทางยอม ไม่มียอมปล่อยให้ให้ไม่ตอบโต้ครับ
อืม โอ้โฮ แต่ แต่รอบนี้มันไม่มีกรรมการห้ามสิคะอาจารย์ แสดงว่าถ้าแรงทั้งคู่ กลยุทธ์ใช้แบบแรงทั้งคู่ แล้วก็ไม่ยอมกันแบบนี้ โลกก็จะป่วนเลยนะ นี่คือเป็นเสาหลักทั้งคู่เลยนะอาจารย์ จีนกับอเมริกา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เสาหลักเศรษฐกิจทั้งคู่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ยุโรปก็เริ่มใช้แท็กติกเดียวกัน คือยุโรปก็ตอบโต้เหมือนกัน
ค่ะ อืม
คราวนี้ไอ้พวกเราตัวเล็กๆเนี่ยเราก็ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ
เราก็ทำกันไม่ได้เราก็ต้องดูหน้าตาปริบๆอะครับ
อือฮึ อาจารย์คะ แล้วอย่างงี้ของประเทศไทยตอนนี้เราทำอะไรได้บ้างคะ เจรจานี่คือเจรจายังไงคะ เจรจาแบบแลกในเรื่องของสินค้าบางประเภท หรือว่าเราก็ต้องยอมซื้อสินค้าบางประเภทของเขา เพื่อลดการเกินดุลลง
อ่ะ เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยจะมีคนมาตำหนิใช่ไหมครับว่า ทำไมประเทศไทยไม่วิ่งไปหาทรัมป์สักที ไม่วิ่งไป ลดแลกแจกแถมเหมือนเวียดนามสักที ในความเห็นของผมเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ เราอย่าไปวิ่งเปลืองตัว เปลืองกระสุนไม่ดีกว่าเหรอ
อืม
ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ เอ่อ แล้วโดยเฉพาะยิ่งก่อนวันที่สองเมษายนเนี่ยข้อสอบยังไม่ออกเลย
อืม
แล้วจะไปทำอะไรแต่ระหว่างก่อนหน้านั้นเนี่ยถามว่าข้างในเราทำกันบ้านไหมเราทำกันบ้านนะ เราก็ทำกันบ้านกันว่าโอเคเราน่าจะ ผ่อนปรนตรงไหนได้บ้าง นะครับผมยกตัวอย่างเร็วๆว่าเท่าที่ประเมินกันเนี่ยนะครับสิ่งที่เราผ่อนปรนได้ในทุกๆวิถีทางเช่นเราซื้อของจากอเมริกามากขึ้นเราเปิดตลาดให้อเมริกาส่งสินค้าเกษตรมากขึ้นเอ่อเราเอ่อ
ค่ะ
เราพยายามเอ่อ เอ่อ ลดการส่งออกของเราพยายามดูเรื่องของการที่มันมีสินค้าที่ส่งผ่านมาประเทศไทยแล้วส่งไปอเมริกากดตรงนั้นให้ลงปรับโน้นปรับนี้ปรับนั้นไปเนี่ย นะครับ มันก็เป็นไปได้ ว่าเราจะสามารถทำให้ที่เราเกินดุลการค้ากับอเมริกาตอนนี้ สี่หมื่น กว่าล้านเหรียญเนี่ย อาจจะทำให้มันลงไปได้เหลือสักครึ่งหนึ่งภายในสักสี่ปีข้างหน้า อันนี้เราจะปรับตัวได้ แต่วันนี้ก็ไม่ง่ายนะอันนี้ก็ยากนะนึกไม่ใช่ง่ายนะ
อืม
เราก็มีข้อมูลที่คิดว่ามันจะพอไปในทางนั้นได้
อืม
แล้วอย่างนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะลองไปเจรจากับเขา แต่ถ้าเขามาบอกว่าไม่ได้คุณจะต้อง ลดการขาดดุลของอเมริกาเหลือศูนย์ภายในหนึ่งปีเราทำไม่ได้หรอก จะทำไม่ได้จริง
อืม
ใช่ไหมครับมันเสกไม่ได้หรอก ให้อยู่ๆที่ที่เราส่งออกไปตั้ง หกหมื่น กว่าล้านเนี่ย นะครับ มันร่วงลงมาสักเป็นหมื่นกว่าล้านแล้วที่เรานำเข้าจากอเมริกาเนี่ยใช่ไหมครับประมาณแค่เอ่อ สองหมื่น กว่าล้านเนี่ยไอ้สองไม่สองหมื่นล้านเนี่ย เสกให้มันขึ้นไปเป็น สี่หมื่น ล้านมันทำไม่ได้หรอก
อื ม
นะครับ คือ อย่าไปนึกว่าวิ่งไปแล้วไปเจาะแจ๊กับทรัมป์แล้วเขาจะยอม ใช่ไหมครับ คราวนี้ ประเด็นก็อยู่ว่าโอเค ถ้าอย่างนั้น จะต้องทำยังไง มันก็มีสองส่วน
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งก็คือว่า ดูซิ ว่ารายแรกๆเนี่ย เขาได้เงื่อนไขยังไง อย่างเช่นสมมุติว่าอเมริกาเขาจะเจรจากับญี่ปุ่น
อืม
แล้วสมมุติว่าตกลงกันได้ เราก็จะเห็นว่าโครงของการตกลงอันเนี้ย ตกลงญี่ปุ่นลดการขาดดุลไปเท่าไหร่ ญี่ปุ่นต้องเปิดอะไรบ้าง มันจะเป็นคล้ายๆกับ
อืม
แนวทางให้เรารู้ว่าโอเค ทำให้อเมริกาเท่านี้ ถึงจะถึงจะสำเร็จ ก็ให้ญี่ปุ่นเขา ไปซะก่อน เพราะว่าเขาเองมีฐานอเมริกาอยู่ในประเทศด้วย เนื่องจากเขามีผลประโยชน์มหาศาลเลย ก็ไม่ได้เป็นไร คือมันจะตลกตรงกันข้ามมันจะแปลกมากว่าเราตกลงกับอเมริกาได้ก่อนญี่ปุ่นนะจริงไหม
อืม
เพราะความสำคัญของญี่ปุ่น กับความสำคัญของไทยเนี่ยต้องยอมเราสำคัญกับอเมริกาน้อยกว่าเยอะ
อืม
ในทุกด้าน ทั้งด้านความมั่นคง ทั้งด้านเศรษฐกิจ ใช่ไหมครับ ฉะนั้นปล่อยให้ ญี่ปุ่นเขาไปทำก็ไม่ก็ไม่ได้แย่นะ แล้วเราจะได้พอเห็นภาพว่าสิ่งที่อเมริกาให้ความน้ำหนักเนี่ย น่าจะเป็นอะไรบ้าง แล้วในที่สุดแล้วมันจบได้ที่ตรงไหน แล้วเราจะได้รู้ เราจะได้มาบอกคนไทยด้วยกันว่าเออดูเนี่ยสังเกตนะเป็นอย่างเงี้ย คนไทยเราเอาไหวเปล่า
อืม
เนี่ยนี่คือส่วนที่หนึ่ง
อืม
ส่วนที่สองก็คือว่าดีไม่ดีเนี่ยเราก็เอาไม่เอาไม่ไหว มันเป็นไปได้นะครับว่า
อืม
เราจะบอกเราจะคุยกับคนไทยด้วยกันเองแล้วบอกโอเคอย่างเงี้ย ไม่ไหวหรอก เราต้องหาทาง ทำอะไรบางอย่างสักอย่าง ก็ได้จะได้มาคุยกัน นะครับ
อืม
อันที่สาม แล้ว การจะปรับความสัมพันธ์กับอเมริกาเนี่ยเราจะทำอย่างไรถึงจะเป็นประโยชน์กับเราแล้วสามารถจะโน้มน้าวเขาได้มากที่สุด ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์พันศักดิ์เนี่ยก็เอ่อ ท่านก็บอกว่าโอเค คิดว่าสิ่งที่จะปรับความสัมพันธ์ นะครับเพื่อให้อเมริกาเขารู้สึกว่า มันพึ่งพากันได้เนี่ยมันก็จะมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือว่าเรารู้ว่าอเมริกาเขาเป็นประเทศที่ส่งออกสินค้าเกษตร
อืม
ที่มากที่สุดในโลกและค่อนข้างจะดีที่สุดในโลก ส่วนประเทศไทยเราเป็นประเทศที่เราเนี่ย จะสามารถที่จะ แปรรูปสินค้าเกษตรเป็นอาหารได้ดี มากๆเลย
อืม
ฉะนั้นเราจะอยากจะเสนอเขาว่าเราเป็นพันธมิตรกันเราจะซื้อสินค้าเกษตรเขาเยอะขึ้น
อืม
เพราะเราจะต้องใช้ในการแปรรูปเป็นอาหาร
อืม
นะครับ อันนั้นคือส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นส่วนที่ประเทศไทยเราเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นเจ้าภาพ ให้กับ การผลิต ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นบริษัทอเมริกามาเอง
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Hard Disk Drive ซึ่งเป็น อย่างที่เราทราบคือที่เก็บข้อมูล นะครับ ที่เก็บข้อมูลอันเนี้ยตอนหลังมันมีความสำคัญอย่างมาก เพราะว่าเวลาคุณตั้ง Data Center คุณใช้ Hard Disk Drive เก็บข้อมูล ถามว่าทำไมคุณตั้ง Hard Disk เอ่อคุณตั้ง Data Center คุณตั้ง Data Center เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยจะ train large language model ต้องใช้ข้อมูลเยอะๆ พูดง่ายๆคือว่าไอ้ Hard Disk Drive ของบริษัทอเมริกาที่มาผลิตอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนการพัฒนา เอ ไอ ของคุณ ฉะนั้นบริษัท Western Digital บริษัท Seagate คุณไปคุยกับทรัมป์เขา ว่าคุณยังต้องการตรงนี้ไหม แล้วถ้าตรงนี้มันขายเยอะแล้วเกินดุลการค้าคุณโอเคไหม
อืม
นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นเป็นแสนล้านบาทเลยต่อปีที่เราส่งไปที่อเมริกา แล้วก็เป็นประโยชน์กับอเมริกาเขา
อืม
ก็จะต้องมาคุยกันกับ
อืม
ยู เอส ที อาร์ กับฝ่ายที่เกี่ยวข้องของอเมริกาเขาโอเคว่า relationship ของไทยกับของอเมริกาด้านการค้าเนี่ยจะเป็นอย่างสมมติว่ามี component หลักสมมติก่อนนะแค่สองอันนี้จะจะมีอื่นด้วยแน่นอน ใช่ไหมครับสองอันหลักนี้แล้วถ้าเกิดมันเกินดุลการค้าขึ้นมา คุณต้องรับได้นะแล้วกดภาษีไอ้ภาษีศุลกากรของเราลงมาอาจจะลงมาถึงเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะอะไรอย่างนี้ยกอย่างเป็นต้น ครับ
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้มันก็มีบางส่วนที่เราก็รู้ว่าโอเคบางส่วนอาจจะขายไปที่อเมริกาไม่ได้หรือขายได้อะอย่างเช่นมีหลายๆอย่างที่เราขายไปที่อเมริกาที่เป็นอาหาร แล้วก็เครื่องใช้ประจำวันเราขายเยอะเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะครับ เขาก็อาจจะรู้สึกว่าโอเคสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาเพราะว่ามันช่วยให้คนที่มีรายได้น้อยของเขาเนี่ย ค่าครองชีพไม่สูงถ้าเก็บเราต่ำ อ่ะก็เป็นส่วนที่สามที่อาจจะเจรจาได้ว่าโอเคตรงเนี้ย คุณเอาไหมเราขายข้าวขายน้ำพริกขายอะไรถูกให้คุณเนี่ยราคามันไม่แพง คนพวกนี้ได้ของใช้ของประจำวันที่ราคาถูกด้วย
อืม
ฉะนั้นเราอาจจะมีสามเรื่องหลักๆเนี่ยที่จะ คุยกับเขานะครับแล้วก็มีบางอย่างอย่างเช่นอ่ะ เอ่อโอเคยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการส่งสินค้ามาจากประเทศที่สามมาอ้างถิ่นกำเนิดที่ประเทศไทยแล้วส่งไปที่อเมริกาโอเคเราจะเราจะพยายามเข้มงวดตรงนี้ไม่ให้ตรงนี้มันมีเยอะแยะจนเกินเยอะแยะ เหมือนแต่ก่อน แล้วเราก็จะทำตรงนี้จะทำให้มูลค่าการส่งออกจากไทย ไปอเมริกาลดลง
อืม
คำนวณออกมาแล้วตึ้งตั้งตึ้งตั้งมาแล้วอ่ะสมมติเราเกินดุลการค้ายังเดินเกินดุลการค้ากับอเมริกาอยู่ สมมติว่าปีละ สองหมื่น ล้านเหรียญ แต่มันเป็นการเกินดุลการค้าที่คุณรับได้ใช่ไหม
อืม
เราก็คุยกันได้ถ้าคุณรับได้โอเคสิ่งที่เราต้องการกลับคืนมาก็คือ
อืม
ไอ้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หรอกต้องเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างนะครับนี่คือพูดแบบเข้าข้างตัวเองนะคุณเอาอันนี้
ค่ะ ค่ะ
อย่าอย่าไปหาอย่าไปอย่าไปเอามาปรักปรำผมว่าถ้าคือตอนจบแล้วเราทำได้ไม่ตรงไม่ได้เท่านี้ไม่ใช่นะนี่ยกตัวอย่างเฉยเพราะว่าเพราะว่า เขายังฝุ่นตลบกันอยู่เลยทั้งโลกใช่ไหม
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ